รายการ The People Show ค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยากจะเชิญคุณผู้ชมไปดูหนังนิดนึงชวนคุณพี่ด้วยนะนานๆทีจะบอกเลยว่าเป็นหนังแบบภาพยนตร์ของคนไทย
เออ โอเค
คนไทยแสดงเองสนุกสนานมากๆนะคะ เรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนแล้วนะคะ กับเรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้นั่นเองเป็นหนังตลกน่ารักน่ารักใสๆซื่อๆ
อ๋อ
แฝงไปด้วยแบบว่าความน่ารักดราม่าเคล้าน้ำตาเป็นโรแมนติกดราม่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะจะบอกเลยว่าได้กระแสตอบรับดีมาก
อืมๆๆๆ
นี่เห็นไหม
คันเจ้าได้เบิ่งหนังเรื่องนี้แล้ว
เนี่ยคุณ จะบอกเลยว่านักแสดงนำของเราค่ะก็มากฝีมือนะคะที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะอาร์ตี้นั่นเอง
ข้อยอยากสิบอกเจ้าว่า
รับบทเป็นทองคำ
ข้อยฮักเจ้าหลาย
มึงอย่าไปถามมันหลายอีปานี่มันบ่กลับมาดอก มึงต้องเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่ได้เพื่อน มึงมักไผมึงก็เปิดใจจีบเข้าไปเลย
อ้ายคนบ้านนี้ติ นางเคยเห็นหน้าอ้ายอยู่ไสนี่ล่ะ
เห็นอยู่ไสก็ ซ่างมันเถาะ
ยินดีที่ได้รู้จักซั้นนะ อ้ายทองคำ
ยินดีก็ยินดี
แล้วเป็นความรักแบบอินดี้ด้วย
นี่แหละ ใช่ คือจะบอกเลยนะว่านอกจากนี้นี่นะคะก็ยังจะมีนักแสดงนะคะอีกมากมายนะอาทิเช่น คนที่รับบทเป็นคนที่เอางี้ขอเกริ่นนิดนึง
อืมๆๆ
คืออาร์ตี้เนี่ยรับบทเป็นทองคำ อกหักสาวคนรักนะคะที่ในเรื่องในชื่อปราณีนะคะ
ครับ
รับบทโดยเนยหวานนภัสนันนั่นเองค่ะ เธอหายไป แล้ววันเดย์มีสาวจากกรุงเทพมา
เออๆๆ
เกิดความรักขึ้นเกิดความสนุกสนานขึ้นนะคะ คนที่จะมาทำให้หัวใจของหนุ่มอาร์ตี้หรือว่าทองคำเนี่ยกระชุ่มกระชวยอีกครั้งนะคะ รับบทโดยนะคะ ชื่อว่านัทนะคะธัญรัตน์นั่นเอง หรือว่ารับบทเป็นเพนนั่นเองค่ะ เรื่องนี้กำกับการแสดงโดยนะคะ คุณอุเทนสิรี ริวินะคะสรีวิริค่ะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณสุริยันมาลาคำนั่นเองค่ะ ก็สนุกสนานหมายบอกเลยว่าไปให้กำลังใจกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้คนไทยกำกับคนไทยแสดง
ครับ
ถ่ายทำต่างๆอยู่ที่ภาคอีสานสำเนียงความพื้นบ้านความแบบเป็นพื้นบ้านความเป็นถิ่นของเขาถ่ายทอดออกมาชัดเจน
อ๋อ คืออีสานเนี่ย มีความม่วนซื่นอยู่แล้วอะใช่ไหม
ใช่
ความเป็นอีสานแล้วเวลาแบบเพราะอีสาน
แล้วก็เสียงซาวดนตรีอ่ะไอ้บอกเลยว่า
เนาะ
แล้วกระแสตอบรับ
<laughs>
feedback เรื่องนี้คือดีมากคุณผู้ชม
ครับ
จนแบบว่าเฮ้ยเป็นเรื่องที่ดีเรื่องสร้างสีสันคือตอนนี้คนเราก็เครียดกันอยู่แล้วหมายว่าเราแบบไปชมความน่ารักดีกว่า
อาถูกๆ
แล้วก็มนต์เสน่ห์ของภาษาเขาวัฒนธรรมของเขาประเพณีเขาเห็นไหม
อืมคือหลายคนนะถ้าพูดถึงพี่น้องชาวอีสานน่ะเขา จากบ้านจากถิ่นมาเนาะ
ใช
แล้วบาง่ทีได้มาดูหนังอะไรลักษณะแบบเนี้ยมันทำให้แบบ ความทรงจำในวัยเด็กๆวัยก่อนที่แบบอยู่ที่บ้าน
ใช
เนาะมัน่ก็ได้กลับมาแล้วมันก็อมยิ้มไปด้วยนะกับเรื่องราวความรักต่างๆเนี่ยโรแมนติก drama เนาะ
แล้วคือหมายว่า มุมมองความรักเขาก็จะมีการให้แง่คิดบางอย่าง
อืม
การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆอ่ะทีนี้เราไปฟังกันหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะคนที่ไปดูเรื่องนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างเผื่อหมายจะพูดโม้ไปนิด
เออ
<laughs>
ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะบัวแก้วพาพี่น้องมาเบิงมาชมบรรยากาศนะคะของหนังเรื่องนี้เลยนะคะผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้นะคะ
ยัง ฮักเธอเสมอ
มึงฟ้าวอาบน้ำเลย
นะเจ้า
อีป่านี่มันกลับมาแล้ว
เป็นไงเบื้องหนังผู้บ่าวไทยบ้าน
นึกว่าจะแบบฮ่าฮ่าที่แหละดราม่าครับ
ครับดราม่าคะแนนเต็ม10ให้จักคะแนนหนังเรื่องนี้
ผมให้10เลยครับ
ให้ 10เลยเนาะคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
คะแนนเต็ม10ให้10ครับให้ 10ให้ 10ครับ
ให้10 เลยเนาะ คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนนลูก
ให้100
ให้100เลยป้า
เจ้ามีเบอร์โทรบ่
บ่มี
เฟซ
บ่มี
LINE
บ่มี
Instagram
ก็บ่มีคือกัน
หนังผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้เนี่ยไม่ใช่ดูแต่คนแก่คนกลางคนครับลูกๆหลานๆเด็กๆได้ทุกเพศทุกวัยนะครับมาเบิ่งครับทั้งสนุกได้ยิ้มได้หัวเราะแล้วได้อารมณ์ได้ปลดปล่อยความรู้สึกนะครับกับภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ถามความรู้สึกอีแม่ว่าว่างหันนี่ท้ายลูกเกือบมันเป็นลมอีแม่คะไปจังใดมื้อนี้คนหลายบ่
จ้ะ โอ้หลายดู
ค่ะ
หลายเป็นพิเศษเลย
เบิ่งแล้วเป็นจังใดแน่
สนุก
สนุกเนาะ
ค่ะ
ชอบใครมากที่สุด
ชอบทุกคนเลยค่ะ
ชอบทุกคนเนาะคะแนนเต็ม10หนูให้กี่คะแนน
ให้เต็ม10เลยค่ะ
ให้เต็ม10เลย อันนี้ดูหรือยังคะ
ดูแล้วค่ะ
ดูแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างคะ
ดูแล้วค่ะ สนุกค่ะสนุกมากเลยค่ะ
สนุกก็คือแบบชอบฉากไหนหรือว่าชอบตัวละครคนไหน
ชอบคุณยาย
คุณยายแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มึงว่ากูเป็นปอบสันบอกเอาอีสันดานมึงเอ้ยกูว่าเลย
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
คะแนนเต็ม10ให้100เลยค่ะแบบ
โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะพี่น้องคะเป็นปรากฏการณ์ของหนังอีสานบ้านเฮานะคะผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้นะคะเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าหนังไทยในรอบเดือนที่มีคนแบบเบาถึงและกะคะแนนเต็ม10ให้100เลยค่ะทุกคนกะฝากไว้นะคะสำหรับผู้ใดที่ว่าท่านมาเบิงเฝ้าๆมากก่อนจะออกโรงก่อนนะคะพี่น้องคะ
ค่ะ
ผู้ใดบ่มาเบิงเซยเซยหาแดกดากสูหมูขี่ดากแดง
นี่แหละค่ะ
ต้องไปพิสูจน์กันพิสูจน์ความสนุกกันในโรงภาพยนตร์นะ
ใช่แล้วค่ะผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้เอ๊ะเมื่อกี้เห็นภาคสนามพี่ผู้ชายนั้นพี่บุญมานะ
เออเหรอ
ใช่ในทีวีก็ดูหนุ่มนะดิฉันสัมภาษณ์เขาบ่อย
เออเออเออ อ๋อ
มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะรับรางวัลมากมายเอ๊ะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะ
อ๋อเออเออเออ เออ
<laughs> คุณผู้ชมไปดูกันได้ไปอุดหนุนกันได้นะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยคะแนนแบบว่าจากคนดูนี่คือ10เต็ม10บางคนนี่คือเต็ม100ไปเลย
อืมอืม
นะคะไปอุดหนุนกันได้ค่ะ
ครับ